พี่จุ๋มเขามารอคุณผู้ชมกันอยู่แล้วนะคะ ไปสนุกสดใสกับพี่จุ๋มได้เลยกับช่วงนี้ Weekly Ringside ชุดจุ๋มพาลุยค่ะ
Weekly Ringside ชุดจุ๋มพาลุย
ชวนคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปจังหวัดเชียงรายค่ะ ไปรับอากาศบริสุทธิ์นะคะท่ามกลางอากาศเย็นสบายเหลือเกินในงาน เชียงรายดอกไม้งามปีที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะคุณผู้ชมคะตื่นตาตื่นใจกับกิจกรรมมากมายสารพัดที่สรรหามาเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมได้ไปสัมผัสนะคะรับรองมีความสุขมีรอยยิ้มแน่นอน กิจกรรมดีๆแบบนี้จะมีไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์กันเลยทีเดียวค่ะ สิ่งดีๆนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ จะสัมผัสอะไรกันบ้าง ต้องตามจุ๋มไปเลยค่ะ เชิญค่ะ
จังหวัดเชียงรายถือว่ายังเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อย หลังเกิดเหตุวิกฤตน้ำท่วม นักท่องเที่ยวเลือกที่จะเดินทางมาท่องเที่ยว โดยเฉพาะฤดูหนาวที่จะได้มาสัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็น และท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ที่เป็นสถานที่ธรรมชาติ เช่นเดียวกับงานเชียงรายดอกไม้งาม ที่ได้บันทึกไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวกลางใจเมืองเชียงราย ประจำปีที่นักท่องเที่ยวต้องห้ามพลาด ซึ่งทางเทศบาลนครเชียงรายจัดขึ้นมาทุกๆปี การจัดงานเชียงรายดอกไม้งามในปีนี้อยู่ภายใต้แนวคิดในม่านหมอก ดอกไม้ สายน้ำ และขุนเขา เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ประทับใจเมื่อมาเยือน ซึ่งทั้งนี้จุดไฮไลท์ของงานนั่นก็คืออุโมงค์หนอนผีเสื้อที่มีความยาวเกือบ หนึ่งร้อย เมตร ที่ถูกตกแต่งด้วยดอกไม้หลากสีสัน ด้านนอกและด้านในเป็นดอกกล้วยไม้ ต่างมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมและถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกเป็นจำนวนมาก จึงอยากขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายในงานเชียงรายดอกไม้งาม ซึ่งเป็นการให้กำลังใจชาวเชียงรายหลังจากเกิดอุทกภัย
ในเมื่องานของเราเนี่ยคืองานเทศกาลเชียงรายดอกไม้งามนะคะนางเอกของงานก็คือดอกไม้นั่นเองค่ะเวทีของเราก็จึงมีอัตลักษณ์ที่เป็นตัวตนของเราก็คือดอกไม้ต้องเป็นนางเอกของงานนะคะเราก็สร้างเป็นดอกไม้สวยๆด้านหน้าดอกไม้ก็คืออย่าลืมฉันนะคะก็มีทุกมุมทุกวิวที่อยากจะให้ท่านได้สัมผัสกันหรือท่านที่ชื่นชอบแม่น้ำขุนเขาเรามีทั้งขุนเขาจริงๆมีภูเขาที่เราปั้นขึ้นมามีส่วนผสมของดินโคลนตรงนี้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ทะเลโคลนแล้วเป็นทะเลดอกไม้นะคะเราก็มาจัดสร้างเป็น ดอยจำลองหรือภูเขาจำลอง ซึ่งเป็นดินล้วนๆแล้วก็มีดอยจำลองภูเขาจำลองซึ่งเป็นดอกไม้ด้วยนะคะท่านชอบแบบไหนเราขอเชิญท่านมาสัมผัสค่ะที่นี่ก็จะมีอ้อมกอดเชียงรายให้เป็นมุมสวยๆให้ท่านได้เลือกถ่ายภาพกันนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านจะมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินใจกับการชมดอกไม้ในอุทยานไม้ดอกเมืองหนาวนานาพันธุ์ซึ่งทางเทศบาลนครเชียงรายได้จัดทำขึ้นปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะก็ขอให้ท่านมีความสุขมากๆค่ะพวกเราชาวเชียงรายยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่มาเยือนนะคะ
หลังจากผ่านน้ำท่วมครั้งใหญ่กลางเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเทศบาลนครเชียงรายได้ทำการฟื้นฟูเมืองหลังจากน้ำลดทันทีและทำเสร็จสิ้นในเวลาอันสั้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติโดยเร็วเช่นเดียวกับสถานที่จัดงานเชียงรายดอกไม้งามปีที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ถูกน้ำท่วมหนักก็ฟื้นฟูให้สามารถจัดงานเชียงรายดอกไม้งามได้และประสานผู้ประกอบการขับเรือท่องเที่ยวในแม่น้ำกกจัดบริการเรือรับส่งนักท่องเที่ยวเป็นการส่งเสริมและเพิ่มรายได้
นะครับปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมที่เชียงรายเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้พวกเราชาวเชียงรายชาวนครเชียงรายเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเราเนี่ยต้องต้องอยู่ร่วมกันด้วยความเคารพรักกันสามัคคีกัน เริ่มต้นจากการที่เราพัฒนาเนี่ยที่เอาน้ำออกจากเมืองเอาโคลนออกจากเมืองเนี่ยนะครับเราช่วยกันทุ่มเทนะครับในการที่จะทำทุกวิถีทางเนี่ยในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม กระบวนการเหล่านี้เนี่ยภาคประชาชนที่เรามีความร่วมมือกันเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่า สร้างแรงบันดาลใจเนี่ยให้กับเทศบาลนครเชียงรายว่าเราแก้ปัญหาเนี่ยเราก็คิดถึงการพัฒนาควบคู่กันไปด้วยครับเชียงรายดอกไม้งามเนี่ยพวกเราชาวนครเชียงรายร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดงานทำนองเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็เป็นเจ้าภาพในการที่จะดูแลต้อนรับนะครับด้วยอัธยาศัยไมตรีนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาแล้วเบิกบานใจมีความสุขทำนองเดียวกันคนเชียงรายเนี่ยก็ได้ถือโอกาสนี้นะครับจำหน่ายสินค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปหรือว่าการที่เราจะมีผลิตภัณฑ์ของอาหารการแสดงออกของน้องๆนักเรียนในสังกัดเทศบาลซึ่งมากกว่า แปดพัน คนการที่จะนำชาติพันธุ์ต่างๆที่มีความหลากหลายของชาวเชียงรายเนี่ยนะครับมานำเสนอให้กับพวกเรานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับว่าบันทึกอยู่ในความทรงจำดีๆนะครับว่ามาเชียงรายแล้วเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นมาแล้วมีความสุขมาแล้วเกิดความรู้สึกว่าอยากจะมาเที่ยวในรอบต่อๆไปพร้อมกับญาติพี่น้องหรือครอบครัวครับ
นอกจากนี้เทศบาลนครเชียงรายยังได้จัดกิจกรรมขบวนส่งความสุขเขาดาว สองพั พันยี่สิบห้า เทศกาลดนตรีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา และอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ เพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวเชียงรายสำหรับงานเทศกาลดนตรีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ณ หอนาฬิกานครเชียงราย แลนด์มาร์คด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย พร้อมระบบแสงสีเสียงออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาตินี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจกรรมบางอย่าง นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นเท่านั้น เพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจหลังหลังจากเกิดมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ โดยนักท่องเที่ยวยังสามารถมาเก็บเกี่ยวความสุขได้แบบเต็มอิ่ม ไปจนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับโปรแกรมดีๆของทางนครเชียงราย สัปดาห์หน้าจุ๋มจะพาไปแอลที่ไหนกันต่อคะ เช็คจอรอชมกันเลยนะเจ้า
สนับสนุนโดยน้ำดื่มคุณภาพน้ำดื่มชื่นใจทุกสถานการณ์ต้องน้ำดื่มซาร่ามากกว่าคำว่าน้ำดื่ม
Thailand Weekly.
โคแสนล้าน
โคแสนล้าน โคแสนล้าน
โคแสนล้าน
โคแสนล้านแกนี้แกจน